ที่ตัวเองอะอยู่กับเขาอะตัวเองไม่มีความสุขงั้นสินะ งั้นก็ได้ ตัวเองอะมีความสุขกับเกมของตัวเองไป ให้เกมอะมันหาข้าวให้กิน ให้มันหาเสื้อผ้าให้ใส่ เชิญตัวเองอยู่กับเกมของตัวเองไปเลยนะ เขาอะจะไม่ยุ่งกับตัวเองอีก
กีวี กีวี ไม่ใช่ โอ้ย ทำไมกีวีไม่เข้าใจบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยบี มีทำใบเสนอราคาให้พี่หน่อยนะ นะ
ทำเองสิพี่อั๋น เห็นวันๆเล่นแต่เกม วันละ2-3 ชั่วโมงยังเล่นได้เลย แค่ทำใบเสนอราคาไม่กี่นาที ทำเองไม่ได้เหรอ
บี แต่มันเป็นงานของแผนกบีนะ
แล้วไงพี่อั๋น บีไม่สะดวกใจร่วมงานกับพี่ เข้าใจไหม
บี บีรอพี่ก่อนบีช่วยพี่หน่อย
เชิญค่ะ เชิญนั่งค่ะมังกร มังกร นี่มันเลยเวลาส่งงานมาแล้วนะคะ ไหนคะดราฟต์แรกของพี่
เออคือ
มังกรติดปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ QC นะสิครับ ผมอะไปทวงเข้ามาแล้ว แต่เหมือนว่าเขาจะยังไม่เสร็จมั้งฮะ
QC กีวีแฟนมังกรนี่อยู่แผนก QC ไม่ใช่เหรอคะ ทำไมไม่ให้กีวีไปทำงานนี้ล่ะคะ
กีวีเนี่ยตัวดีเลยครับพี่แจง
มังกร นี่เราสองคนน่ะ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า อันน่ะก็อีกคนนึง พี่ว่าทีมเราอะ มีปัญหาแน่ๆ มีอะไรอ่ะไหนเล่ามาสิ
คืองี้พี่แจง ผมกับกีวีอะทะเลาะกัน แค่ผมเล่นเกมวันละ3 ชั่วโมง กีวีเขาก็ โมโหใส่ผม ทั้งที่ผมอะนะซื้อของให้เขาทุกอย่าง เงินเดือนที่หามางกงกงกทุกวันนี้เนี่ยให้ใครก็ให้เขาหมด เหล้าผมก็ไม่ดื่มบุหรี่ก็ไม่เคยสูบ ก็ไม่เคยนอกใจเขาด้วย แต่อีกแค่เล่นเกมแค่นี้เนี่ย มาอะไรกันนักกันหนา ใช่ไหมพี่แจงพี่แจงเข้าใจผมไหม
ทะเลาะกันเรื่องเล่นเกม
ครับ
โอเคพี่เข้าใจแล้วค่ะ แต่มังกร วันเนี้ย พี่ต้องมีงานส่งนะ
ได้ครับ
เรื่องส่วนตัวเนี่ยก็ไปปรับความเข้าใจกันเอง ส่วนเรื่องงานเนี่ยยังไงต้องได้วันนี้ มังกรกลับไปทำงานได้แล้วค่ะ
โอเคครับ
ฮัลโหลกีวี กีวีขึ้นมาพบพี่ชั้น3หน่อยค่ะ เชิญค่ะ
คุณแจงสวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะคุณกีวี กีวีคะ พี่ไล่มังกรออกแล้วนะคะ เพราะว่ามังกรน่ะมีปัญหาเยอะ มังกรน่ะทำให้บริษัทส่งงานลูกค้าไม่ทัน บริษัทเกิดความเสียหายมากเลยค่ะ
เออ คุณแจงคะ อย่าไล่มังกรออกเลยนะคะ ทั้งหมดอะเป็นความผิดกีวีเองค่ะ กีวีไม่ได้ส่งงานให้เขาเองอะค่ะ
เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพราะกีวีใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เจ๋งไล่กีวีออกค่ะ
คุณแจงคะ กีวีขอโทษค่ะ อย่าไล่กีวีออกเลยนะคะ กีวีขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วกีวีจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเลยค่ะคุณแจง
คุณกีวีคะ คุณกีวีรู้ไหมคะ ว่าบริษัทอื่นน่ะ เขาไม่เคยให้สามีภรรยาทำงานที่เดียวกันเลย
ค่ะ คุณแจง
เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาครอบครัว มันจะทำให้กระทบกับงานของบริษัท แล้วเนี่ยกีวีกับมังกรน่ะทะเลาะกัน ทำให้บริษัทอ่ะมีผลกระทบมากมายเลยค่ะ แล้วกีวีเองอ่ะ ก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะ กีวีน่าจะแยกแยะได้ ว่าไหนเรื่องงาน หรือว่าเรื่องส่วนตัว ส่วนไอ้พวกปัญหาเล็กๆน้อยๆอะค่ะ กีวีก็ ปล่อยมันบ้างเถอะค่ะ
แต่คุณแจงคะ ทุกวันเนี้ยกีวีกลับบ้านไปอ่ะกีวีก็ทำแต่งานบ้านส่วนมังกรอ่ะก็เล่นแต่เกม เขาบอกว่าขอพักสมองอะค่ะคุณแจง พักบ้าอะไรก็ไม่รู้เป็น2-3 ชั่วโมงอะ กีวีว่า แบบเนี้ยกีวีทนไม่ไหวหรอกนะคะ
เออเนี่ยมันเข้ามาในป้อมแล้วออกของอะไรเนี่ยอัน โอ้ออกของอย่างนี้นะไปออกที่บ้านเถอะ
ตัวเองมากินข้าว
แหมมันเข้ามาแล้ว ไอ้นี่ก็ตามยังเลย
เขาทำกับข้าวไว้เสร็จแล้ว
จะคิวอะไรกันนักกันหนาเนี่ยวนด่าเราได้มา
ตัวเอง มากินข้าว
มันมีแค่ไม่กี่ตัวเอง
ตัวเองมากินข้าวเร็ว
โอ้ยรู้แล้วเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวจบแล้วเนี่ย เอาเลยอันอีกนิดเดียวเข้าแรก เข้าเลย เข้าเลยอัน เออ
ตัวเองมากินข้าว
โอ้รู้แล้วเดี๋ยวจบแล้วเนี่ย เฮ้ยกีวี่ทำอะไรเนี่ย โอ้โหตายเลยเนี่ย
นี่ตัวเองไอ้เกมเนี่ยมันสำคัญกว่าเขางั้นเหรอ ฮะ
มันไม่ใช่แบบนั้น โอ้ย
ไม่ใช่แบบนั้น แต่ตัวเองทุกวันเนี้ยกลับบ้านมาตัวเองก็เอาแต่อยู่กับไอ้เกมเนี่ย แล้วไหนจะวันหยุดที่มีวันเดียวของเราอะ ตัวเองก็เอาเวลาไปทำโอที กลับมาก็เล่นแต่ไอ้เกมเนี่ย แล้วเขาล่ะตัวเองเคยสนใจเขาบ้างไหม
กีวี่เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอพี่อ่ะขอพักสมองหน่อยได้ไหม
พักสมองอ๋อที่เล่นเกมวันละ3 ชั่วโมงเนี่ยสมองตัวเองเสื่อมไปแล้วมั้ง
กีวี่ พี่อ่ะทำงานทุกวันเนี่ยเหนื่อยนะ กีวี่อยากได้อะไรอ่ะพี่ก็ซื้อให้ พี่แค่ขอมีความสุขแค่ตรงนี้หน่อยได้ไหม
มีความสุข อ๋อ ที่ตัวเองอะอยู่กับเขาอะตัวเองไม่มีความสุขงั้นสินะ งั้นก็ได้ตัวเองอะมีความสุขกับเกมของตัวเองไปอยู่กับเกมไปให้เกมอะมันหาข้าวให้กินให้มันหาเสื้อผ้าให้ใส่ เชิญตัวเองอยู่กับเกมของตัวเองไปเลยนะเขาอะจะไม่ยุ่งกับตัวเองอีก
กีวี่กีวี่ ไม่ใช่โอ้ย ทำไมกีวี่ไม่เข้าใจบ้างวะเนี่ย
เล่นเกมอ่ะวันละ3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ยังจะเป็นเรื่องเล็กอีกเหรอคะคุณแจง
กีวี แค่เรื่องเล่นเกมเองนะคะ พี่ก็ไม่เห็นมันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยอะ กีวีลองคิดดูนะ พี่เห็นกระเป๋าที่กีวีถืออะ ถ้าพี่ทายไม่ผิดอะ น่าจะใบละสัก4-5 หมื่น แล้วไหนจะโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่อีก มังกรอะ เขาซื้อให้กีวีหมดเลยไม่ใช่เหรอคะ
ซูชิอันนี้ก็น่ากินอ่ะ เอาหน้าปลาแซลมอนดีกว่า นี่นี่นี่สลัดที่มังกรชอบ
กีวี
ขา
ทำอะไรอยู่เอ่ย
เขากำลังเลือกอาหารมื้อเย็นของเราไง
อ๋อ
นี่ ตัวเองจะกินอะไร
อืมกีวีอยากกินอะไรเลือกมาเลย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาเลือกให้
กีวี นี่
เฮ้ย
กุชชี
กุชชี่
่
ตัวเอง เนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ
ครบรอบวันแต่งของเราไง
ตัวเองน่ารักที่สุดเลย ตัวเองจำได้ด้วยอ่ะ
โอ้จะไปลืมได้ยังไงล่ะ
แกะเลยได้เปล่าอ่ะ
แกะเลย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 
แกะเลยแกะเลยนะ อุ้ยกุชชี่ อุ้ยตัวเอง อย่าบอกนะว่าเป็นกระเป๋าอ่ะ
ที่น้องชอบไงล่ะ
อุ้ยจริงเหรอ ขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยนะ อุ้ย ใบนี้ พี่กิวอยากได้นี่
ใช่
อุ้ย ทำไมตัวเองรู้ว่าเขาอยากได้ใบนี้
แหม พี่เก่งไหมล่ะ
เก่งที่สุดเลยค่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวคืนนี้เขามีรางวัลให้
อืม อืมรอไม่ไหวแล้ว
มาเร็วมาเร็วตัวเองถ่ายรูปคู่กับกระเป๋าใบใหม่เขาหน่อย
ได้เลยได้เลยได้เลย
นี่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 มองกล้องนะ หนึ่งสอง โอเค อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ เอ้า เอ้า เฮ้ยทำไมดับไปอีกแล้วอ่ะฮะ เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย เปิดสิ
กีวี
ขา
ทำไรอ่ะ เป็นไรหรอ
โทรศัพท์เขาว่ามันดับไปอีกแล้วว่าตัวเอง โทรศัพท์เขาแบตมันน่าจะเสื่อมแน่เลยอ่ะ
อืม
กดไม่ติดเลยเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรนะ งั้นใช้เครื่องนี้
เฮ้ย นี่มัน iPhone นี่นา
ใช่
สีทองเหมือนที่เขาอยากได้ด้วยอ่ะ อุ้ย13 Pro Max ตัวเอง ขอบคุณนะ เขารักตัวเองที่สุดเลย
อืมโหเครื่องเนี่ยมันเสียก็บอกพี่สิพี่จะได้ซื้อใหม่ให้เลย
ก็เขาเกรงใจนี่นา แต่ก็ขอบคุณนะคะตัวเอง
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กอดอีกที
เฮ้ยว่าแต่พี่หิวอ่ะแต่กินไก่ทอด
อุ๊ย งั้นได้เลย เดี๋ยวกิวี่ทำให้สุดฝีมือเลย
สุดยอดเลยพี่จะรอนะ
ได้เลยค่ะ
แล้วเขาขอแค่เล่นเกมอะวันละ2-3 ชั่วโมงอะ กีวีจะให้เขาไม่ได้เลยเหรอ พี่อะก็ไม่อยากยุ่งเรื่องครอบครัวหรอกนะกีวี แต่มันจะเป็นปัญหาอะไรมากนักหรอ แค่เขาจะขอเล่นเกมวันละแค่2-3 ชั่วโมงอะ เพื่อแลกกับการที่เขาต้องมานั่งทำโอทีอะเสียสละเวลา แล้วเอาเงินอะไปซื้อของที่กีวีอะ มีแล้วมีความสุข
อ้าวพี่มังกรยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ6 โมงแล้วนะพี่
ทำโอทีนะสิ
โอ้ยโอทีอีกแล้วจะเอาเงินไปไว้ไหนเนี่ยฮะ
เก็บตังค์ซื้อ iPhone ให้กีวีนี่แหละ
โอ้โหใครได้เป็นแฟนนี่หลักตายเลยนะเนี่ยซื้อไอโฟนให้
<laughs>
เปสาวงั้นฉันกลับก่อนนะพี่นะ
โอเคโอเค
อย่ากลับดึกมากล่ะ
โอเคเดินทางดีล่ะ
จ้า
เดี๋ยวไปออฟฟิศให้
ใครมันทำงานวันหยุดวะ อ้าว
เอ้า
มังกรเพื่อนรักนี่เอง
อะไรเนี่ย
นึกว่าใคร ทำงานวันหยุดอีกละ
อืมนิดหน่อยอ่ะ
หาเงินซื้อของให้เมียอีกแล้วสิท่า
โอ้ย
รอบนี้ยังได้อะไรล่ะ
ก็เมียนะสิอยากได้ iPhone 13เนี่ยก็ต้องมานั่งทำงานวันหยุดเนี่ยทำโอทีพิเศษอ่ะ โอ้ย
แกนี่มันทาสเมียที่แท้ทรูจริงๆเลยมังกร
อืมก็ว่าไป เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ แกวันเนี่ยก็มาทำงานนี่ว่า อย่าบอกนะเมียอยากได้เครื่องสำอางใหม่นะ นะ
เออก็นิดนึงอ่ะ
อืม
ก็เมียฉันสวยนี่หว่า แถมยังเอาใจเก่งด้วยนะ
เฮ้ ยโถเอ้ยกลัวเมียนะสิไม่ว่า
เฮ้ยใครกลัวเมียไม่มีหรอกแถวเนี้ย
อืม
โอ้ก็
เออ
ซื้อให้เขาไปเถอะนะ แลกการได้เล่นเกม2-3 ชั่วโมงต่อวันน่ะ แค่นี้ฉันก็พอใจละ
อืม
ใช่ไหม
ฉันก็ว่างั้นว่ะ เขาอยากได้อะไรก็ซื้อเข้าไปเถอะนะ
เออใช่ไหมล่ะ
เออ เออว่าแต่คืนนี้ หน่อยไหมล่ะยันวางยันวาง
เฮ้ยพูดงี้เข้าเกมเลยไหมของมันขึ้นแล้วเนี่ย
เอ้ยเอาเอ้ยไปได้สิต้องทำงานต่อเว้ย
เออ
คืนนี้คืนนี้เออได้เลย
คืนนี้นะ เฮ้ยเวลาเดิมนะ
เวลาเดิมนั่นแหละ
เบี้ยวฉันอีกนะ
เออ
กีวีรู้ไหม ว่าของแต่ละชิ้นของกีวีอ่ะ เขาต้องทำงานบางที3 เดือนหรือบางชิ้นอ่ะ ทำงานทั้งปีเลยนะกีวี เพื่อที่จะเก็บเงินอ่ะซื้อของให้กีวีเพราะเขารู้ไงว่ากีวีมีอ่ะแล้วกีวีจะมีความสุข แล้วกีวีจะยอมไม่ได้เลยเหรอ กับแค่ให้เขาเล่นเกมวันละ2-3 ชั่วโมงอ่ะมันเป็นความสุขของเขานะกีวี
กีวิเข้าใจแล้วค่ะคุณแจง ยังไงกีวิต้องขอโทษด้วยนะคะ
เข้าใจกันก็ดีแล้ว ก็ กลับไปปรับความเข้าใจกันนะ แล้วก็อย่าให้มันเสียเรื่องงานอีกล่ะ
ได้เลยค่ะคุณแจง ไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะ ยังไงกีวิขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ ถ้ามีปัญหานี้เกิดขึ้นอีกนะ แจงจะไล่ออกทั้งสองคนเลย
อืม ไม่มีละค่ะ ไม่กล้ามีละค่ะ ตัวเอง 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 มานั่งนี่ก่อน มาเร็ว มาเร็วๆค่ะ มานั่งก่อนเร็ว ดื่มน้ำนะตัวเอง เขารินน้ำไปให้เย็นชื่นใจเลย ตัวเองจะได้หายเหนื่อยไง ดีไหม
อะไรเนี่ยกีวี
ตัวเอง เขาขอโทษนะที่วันนั้นน่ะเขาพูดกับตัวเองแรงเกินไปอ่ะ ต่อไปเนี้ยเขาจะไม่ให้ตัวเองอ่ะซื้ออะไรให้เขาอีกแล้ว ตัวเองอ่ะจะได้ไม่ต้องทำโอทีได้มีเวลาพักสมอง แล้วก็จะได้อยู่กับเขานานๆไง ดีไหม
โอ้โหกีวี ขอโทษนะพี่อ่ะพูดแรงเกินไป ต่อไปเนี่ยพี่อ่ะจะเล่นเกมแค่วันละ1 ชั่วโมงเท่านั้น
วิจริงเหรอ
จริงสิ
แต่ไม่เป็นไรหรอกตัวเอง เขาให้ตัวเองเลยวันละ2 ชั่วโมง
โหยกีวี
ตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าตัวเองอ่ะทำงานหนักเพื่อเขาขนาดไหน ตัวเองเอาไปเลยวันละ2 ชั่วโมงดีไหม
โหกีวีน่ารักที่สุดเลย ถ้ากีวีอยากได้อะไรอ่ะพี่จะซื้อให้ทุกอย่างเลย
จริงเหรอ
จริงสิ
แฟนเขาน่ารักจังเลย